สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นลมเหมือนเดิม วันนี้มากับพี่บึกครับ ต้นเกมแรกก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เดินไปช่วยเมดเหมือนเดิมครับ ส่วนเมดของผมเป็นยูอิตนะครับ เมดของเขาเป็นลิเลียครับ ครั้งแรกผมก็หล่นปก skill ไปแล้วครึ่งหลอดนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เต่าหน่อยไหมเพื่อน โอ้โห โอเมนเสีย first blood ครับ ลิเลีย solo kill ไปแล้วครับ เขาพยายามจะมาเอาเรียบร้อยผมเอาไม่ได้อะ damage ไม่ค่อยมีครับ เอานาคอสของเรา จบครับ หล่นไปครึ่งหลอดอยู่นะครับ มันปก skill ไป
กลับไปกันบ้านก่อน
สวยครับ สวยอยู่ ร้อยแวนเกิดก่อนนะครับ โอเค โอเมนฆ่าลิเลียได้เหมือนเดิมครับ โอ้โห แรงมาก ผมยังไม่สีนะครับ ถ้าผมสีแล้วผมจะแปลงร่างให้ดู
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้โห แรงครับ แรง เปิดมังกร ป่าก็เป็นมูราดนะครับ โอ้ย ถ้าเมื่อกี้เองโซนคลิปได้เองปาดโซโล่ได้แล้วครับเนี้ย โอเค ได้อยู่ครับ แปลงร่างแล้วครับ โดดแล้วซ้ำระเบิดตัวได้อยู่ครับ1ตัว ไม่มีใครมาช่วยผมเลยครับ โอ้โห แรงมาก ได้ไหมเอ่ย สู้ๆครับ เอามูราดไม่ได้ครับ แต่ว่าถือว่าดีอยู่ครับ ที่เปิดอันติแล้วฆ่าเทนได้นะครับ เจ้าอ่อนไปนะครับ เจอาคอสเปิดเสรีเลียแล้วครับฆ่าลิเลียได้สวยอยู่ครับ เรียบร้อย โอเค พี่แวนว่าไง เขาเสียฟิกเกอร์นะครับ หมุนให้หนึ่งรอบ ไม่ค่อยแรงแล้วนะครับลิเลียโป๊กผมแค่ชุดเดียวเอาผมไม่ค่อยลงนะครับ เปิดอันตีไล่นะครับอ้าวแหวนแล้วก็ตายครับ โอ้โห เอ้ากดล้างทันครับ โอ้โหเทลฟิกเกอร์ยัดหน้าเลยนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ก็ยังกันป้อมได้อยู่ครับ โอเค นาคอสแย่ง ดักเซเยอร์ได้อยู่ครับ พอสู้ได้อยู่ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหมือนข้างล่างจะเปิดประเด็นอีกแล้วครับ
An enemy has been defeated.
ไม่มีใครมาเดี๋ยวผมตัดปูดีกว่า ข้างล่างว่าไง เหมือนคลิปจะเข้าป้อมเปล่าครับ เพื่อนพยายามโซนเกมแล้วนะ โอเค คลิปเข้าป้อมจริงๆด้วย แล้วป้อมแตกอันตีเปิดครับ ไล่ครับตอนนี้ เสียฟิกเกอร์นะครับ เห็นพยายามเปิด เดี๋ยวผมกดล้างให้ เดี๋ยวมูราดเข้ามาเติมครับ จะรอดไหมครับแบบเนี้ย โอเค พยายามโซนเกมอยู่ครับ โอ้แวนฆ่าเทลได้ขาป้อมเลยนะครับ นาคอสเก็บมูราได้อยู่ หมุนให้ นาคอสรอเติมแล้วนะครับ โอ้โห คลิปเลือดเดือแค่นิดเดียวเอง กลับไปเติมเลือดก่อนครับ เลือดไม่พอแล้ว ต้องสลับเลนให้
An enemy has been defeated.
ออฟของ เราลงไป เลนมังกรแล้วนะครับ เพราะว่าแครี่ดันป้อมได้ไว น่าจะได้ป้อมอยู่ครับถ้าแบบนี้ รัดกัน
Your team has destroyed a tower.
ไม่ทันครับ
An ally has been defeated.
หมุนให้หนึ่งรอบเอาเปล่าเพื่อน
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
ยีหน้าเหมือนจะลอยป้อมนะครับ เห็นแวบๆอยู่
An enemy has been defeated.
ตัดคลิปก่อนกลัวคลิปเข้าป้อมมั้ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนจะโซนเลนกลาง อยากได้เลนกลางแล้วครับ เพื่อนก็มารอโซนเลนกลางหมดแล้ว เพนเข้าแล้วกดล่างให้ อันติยัดหน้าให้อีก ให้ไหมเพื่อน ผมเปิดในป้อมเลยนะครับ คลิปเข้าแล้ว ได้ป้อมอยู่ครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยิงแทงให้อย่างสวยเลยนะครับ โอเค เราได้ดาร์ก
An ally has been defeated.
อันนี้พลาดไปนิดเดียวเองครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ส่งเกมเราดีหมดนะครับ อันตียัดหน้าเขาไว้ โอ้โห แรงครับ แรง
Has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
สวยอยู่ครับ เราน่าจะได้ป้อมกลางด้วยครับ เอาอีกไหมเพื่อน เอาได้อยู่นะ ถ้าจบได้ปะโอเค เพื่อนไม่ยอมจบครับเขาบอกให้ถอย พอดีเลือดผมก็เปิดทีมไฟให้เพื่อนไม่ได้แล้วครับ ทีมไฟได้เปิดอีกแล้ว โอเมนฆ่าลิเลียได้ครับ รอผมก่อน อุ้ยเทนฆ่าโอเมนของเราได้ครับ ตัวเย็นค้ำให้อีก มังกรไหมเพื่อน โอเค นาคอสเก็บเทลได้ มูราดก็เก็บนาคอสได้เหมือนกันครับ โอ้โห พยายามจะยัดสกิลให้ผมหมด เยอะครับ โอเค เปิดล้างก่อน ใครไม่รอดไหม โอ้โห ยัดให้ผมหมดนะครับ ไม่น่าห้าวเกิน ไม่น่าวับโชว์หน้าอีก โอ้โห ตายคาตัวปุ๊บปลาบึกเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
เกมพลิกหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าห้าวเกินครับ โอเมน ดักลิเลียได้ครับ อ๋อไม่ใช่ ดัก เรียกอะไรตัวนี้ผมชื่อแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ว่าค่าออฟเขาได้ก็แล้วกันนะ โอเค เปิด dark แล้ว ลิเลียพยายามจะโซน dark ให้เพื่อนอยู่นะครับ เทนก็มา อุ้ยเราเสีย dark ครับ เปิด ulti ยัดหน้าให้ เขาเปิด flicker หนีเลยนะครับ เทลว่าไงเทล เทลเสก flicker นะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เปิดกันไว้เผื่อเขากันกับป้อมแต่ตอนนี้ผมรับ4นะครับ เอ้ย เพื่อนไม่ตามอ่ะ เรียบร้อยครับ โอเคฆ่าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Team has destroyed a tower.
พยายามโซนมังกร โอเค ได้มังกรอยู่ครับ โอ้ย พี่แวนเสียแล้วครับ ตันอันตีให้อยู่ ได้ไหม โอเค ฆ่าได้อยู่ครับ ตอนนี้กำลังฆ่ากับลิเลีย อ่ะ วัดกัน กี่อยู่ครับ ลิเลียรอดได้ครับ เขาเสียสิ จบได้ครับเนี้ย โอเค คลิปก็ดันมาแล้วครับ เอาแล้ว เริ่มหัวร้อนกันหรือเปล่า พิมพ์ว่าแล้วครับ เรียบร้อย นางคอสเก็บเอสแล้วครับ แทงป้อมให้ อันติยันหน้าอีก สตันให้ แทงให้ จบครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมจนจบนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ฝากติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับผม